ใครที่ยังมีผู้ติดตามไม่เยอะอย่าทำคลิปยาวค่ะ มือใหม่ที่ยังทำคลิปไม่เก่ง ให้ใช้คลิปสั้นความยาว สิบถึงสิบห้า วินาทีก่อน อย่าเพิ่งใช้คลิปยาวสำหรับคนที่เป็นครูเป็นโค้ชสอนเป็นสายให้ความรู้ หรืออยากจะรีวิวสินค้าก็สามารถทำคลิปความยาว หนึ่ง นาทีขึ้นไปได้นะคะ TikTok มีการโปรโมชั่นใหม่ สนับสนุนการทำคลิปที่มีความยาวเกิน หนึ่ง นาทีอ่าใครที่เป็นสายให้ความรู้ เป็นสายครูสายโค้ชนะคะอ่าต้องการให้ความรู้ให้ทำคลิปความยาวเกิน หนึ่ง นาทีค่ะ TikTok จะสนับสนุนคลิปของเรานะคะ ดังนั้นเวลาทำคลิปให้ทำคลิปความยาว หนึ่ง นาทีสำหรับคนที่ทำคลิปเก่งแล้วนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังทำคลิปไม่เป็นให้ใช้ฟังก์ชันหรือว่าเอฟเฟกต์ของ TikTok ที่เป็นคลิปสั้นนะคะ และเขาสนับสนุนการทำรูปนะคะ ตอนนี้ทำได้ถึง สามสิบเอ็ด รูปค่ะทุกคน ให้เราใช้ เอ็ม วี ประกอบในการทำคลิปนะคะ เอารูปภาพมาทำเป็นคลิปวิดีโอได้นะคะ เราสามารถนำรูปภาพมาเป็นคลิปวิดีโอได้ แต่ก่อนหน้านี้ TikTok จะไม่ให้เราทำหลาย ๆ รูป แต่ตอนนี้เขามีฟังก์ชันมีฟีเจอร์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะ เราสามารถเอาหลาย ๆ รูปมาทำเป็นคลิปแล้วก็โพสต์ใน TikTok ได้แล้วด้วยนะคะอ่าใครที่ยังไม่ได้ลองลองก่อนนะคะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาให้ด้วยนะจ๊ะ